ที่ทุกท่านเห็นเลยยิบรลยยับตอนนี้นะคะจะเป็นดาวนะคะอันกูก็หันอยู่ย่ำเหลียวในเป็นราวนะะี่ค่ะเมื่อเร้วนี่เป็นกลางคืนเจ็ดโมงกลางค่ำค่ะตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งตอนกลางคืนตอนเย็นตอนค่ำนะคะนี่ก็จะเป็นหน้าบ้านเรานะคะจะใช้โซลาเซลล์ค่ะนี่นก็จะเป็น,น,ห,นห,หน้าเฮิรนเฮาหน่ค่ะเนาะใส่โซลาร์ค่ะ ถ้าตัวเกินออกกว่าก็อันนะคะเนาะ <c oughs> รับสิ่งพิเศษเหมือนในเดือนพี่น้องเขาเขามาตัวว่าตีวันนานนังหันหนอมมีเห็นลิเคในค่ะเป็นข้าวยำกลางคํำเซ็ตม้งคึงในค่นนะ,คะก็ติด็ดรับสิ่งอินหันหอมมีเลิศมีหลาเยอก็่มีไฟฟ้ามีไฟสซล่าลักเค่ะวันนี้ก็เอาไฟเ้อไหนมากลค่ะเน่ <c oughs> ต่อนนี้ค่ะจะกำลังจะพาทุกท่านมาดูว่าที่ที่บ้านเรานะคะมีเรียนภาษาจีน พิเศษเพราะว่ามีน้องคนหนึ่งมาสอนที่นานางนะคะเขาเรียนมาแล้วก็ทีนี้มาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทําอะไรนะคะก็หาทำก็เลยถือโอกาสแล้วก็สอนให้เด็กๆนะคะเป็นภาษาจีนด้วยเพราะช่วงนี้ไม่มีคุณครูมาสอนที่นานางไม่มีเลยเพราะว่าเขาไม่กล้ามาที่ใกล้ๆนานางแล้วก็จะมีเ,เขาเรียกว่าอะไรทหารเฝ้าก็เลยเ วความปลอดภัยก็เลยไม่ทำให้ขาดคนครูที่นานางนะคะเราก็เลยจะพาทุกท่านมาดูในวันนี้ค่ะเด็กๆก็ได้ความรู้ไปด้วยแล้วก็น้องก็ได้ไม่ลืมภาษาจีนก็เลยมาสอนให้เด็กๆทั้งหมู่บ้านเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะพาษน์นนท่อนกันกับด้วยซ้อมกันค่ะเนะตอนนี้วัวนอนอยู่นะคะนอนกลางแบบนี้เลย เสียงเตกเตกมาแล้วเสียงล็กอ่อนมาแยค่านี่สถานที่เรียนนะคะก็คือเรียนที่เอ่อส่วนรวมของไทยใหญ่นะคะนม่ก็มาเห็นมาเห็นในวงังในห้องหอเนะะี่ยค่ะเขามาตัยวยลางนี่เู็อ่อนตานเย็นหลังแบบน,น

ขม่าหอมเียงอะเลยใครมาแก่บังานเป็นป้าบรรสอนในห้องเรียนอ่ะอมันมีห่าหยุดพิงก้กยมันอสอนที่นไรเซงแถวไอเจงเลเนาะกาาับกาเนะอืว่าเป็นฮอเดร์โัปั่นขับนย เหมืนต้นตาบอดเลยเลยเพขอยู่นาดีก็เลยสอนเธอสวนเลี้ยงม่เดียวเขาทำอะไรเข้นห้องเียนหน่อยเออตัดเลี้ยงปีกย่างสามเดือนเจาว่ะเะเหมือนปีกยางสามเดือนเามนี่เปิดมาสอนเจ้าเออตาดเลี้สอนบ้างมันนะพ่อ มาได้ไงไปเหรอแน่ฮะมาเที่ยฮะเอามาเหี้ยอะรอยู่อันไทยอะไดิมมาด้วยเปลือกนรกเสร็จแล้วค่ะมาดูนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะมีทั้งหมด4ชั้นน้องบอก คุณครูคุณครูสอนภาษาจีนบอกว่ามีทั้งหมด4ชั้นชั้นชั้นแรกก็คือจะเป็นเด็กเพิ่งเพิ่งขึ้นเ,เป็นเด็กแล้วก็กําลังฝึกเขียนฝึกฝึกอันนี้จะไปได้ช้าน,นิดนึงเขาบอกแล้วก็จะมีนอกนั้นก็เป็นผู้ใหญ่แต่ก็โอเคทั้งหมดก็จะมีอยู่สี่ชั้นค่ะทั้งหมดจะมีสี่ชั้นนะคะนะ้องมัตมดตัวยาวเมื่อเรยวก็ด้านที่เติมเมื่อฮืนคะ่ะตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านนะคะ แสงย่มดัวเพราะว่าข้ด้านหลังนะคะวัวนอนอยู่หลับอยู่มาดูใกล้ๆเนอะเนอะีนเนอะ เมื่อออค่ในวิดีโอในก็อนเป็น้องเขาเขามากันนายค่ะเนาะก็เข้มเต้มค่ะตอมื่อเดียวก็จ้องป๊กไว้3มเลนแฮมอยะมอซอนเขาก็มีแฮยันเปอร์เซ็นต์นั่นแหละสอนไว้ลิเขก็หนาว่าสอนเข้าเรายมกลางคำก็ค่ะหกโมงคือหกโมงต่อถึง8ปดโมงครึ่งเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงปิดเทอมพอดีเลยมันไม่มีคุณครูสอนอะไรช่วงนี้เด็กๆก็จะอยู่ว่างนะคะพอดีเลยตอนก็จะสอนช่วง6โมงเย็นถึง2องทุ่มครึ่งนะคะทั้งหมดจะใช้เวลา2องชั่วโมงครึ่งค่ะก็พาทุกท่านมาเพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ก็ดีเย็บะ <c oughs> <c oughs> ก็แอบดีใจว่าที่นี่มีสอนภาษาจีนด้วยดีใจมาก ก็ z o o ตีเนาะว่าตีวันเขาก็มีสอนมีเห็นลีกเขนนะขอบคุณคุณครูเนาะแล้วก็ขอบคุณนักเรียนที่สนใจอะไรแบบนีอ้อีกหน่อยภาษาจีนก็ทางนี้เป็นที่นิยมกันมากอ่าในรัชฉานนะคะถ้าที่เรียนก็คือจะเรียนโรงเรียนรัฐแล้วก็โรงเรียนภาษาจีนด้วยตามด้วยภาษาอังกฤษถึงจะมาแบบนี้เอาค่ะในเมืองไท้เฮาก็ อันลำลองก็ลิกเคฮะยอะก็ลิกมาไหนคะเนาะลิกไตเหรอก็ขาดอะไรก็ลิกเคห้ามน้ำไตก็เปิดอันกันเห็นลิกเคฮะลิกมาไนเยอก็มาอังกฤษก็พบกันใหม่ในวิดีโอนคะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะใหม่ส่ค่ะสวัสดีค่ะมือเยา้าค่ะแนสแงยุมจุ๊บบายบายแย่บายบายลูคิสลูคิสทูดัดดี้ลูคิสทูดัดดี้ ดูปลวกิสปลวกิสปลวกิสดิ๊ดดี้ no กันไรหน่อยเพค่อคำมา่อกปอกนังแค่เนี่ยนะเขาเลยใจกอกไฟอร่เมือเขาก็เหล็กอ่ะตอนเราเด็กๆเนาะเราเราใช้อะไรนะที่เอาทาสีในบนห้องอยี่ยงอ่ะหรเอาน้ำมันใส่ในน้นแล้วก็เอาผ้าเอานู่นน่ะจุด ทียนแล้วก็ถือไฟแบบนี้ตอนเราเด็กไม่มีไฟแบบนี้ถึงบ้านแล้วคะ่ะถึงฮันยาวคะ่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าคะ่ะบ๊ายบายแล้วคิสเด็เกกินเหี้ยเลยจ้ะเมื่อเฮ้ยโมใกล้สวยขึยพัตัไว้อ่ะ เฟล็กติกที่เดียวเนี่ยว่าต่างเช่นเราไม่คนเฝ้าบ้านเห็นไหมคะไล่ เดีาไปน่าน่ามานยังไงนันหมดอย่า